ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์มนทานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีมอบหมายให้นางจารุวรรณรุ่งศรีรัตน์และ นางสาวพระพักรัชตกุลนนท์เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ร่วมส่งมอบข้าวเปลือกไรเบอรี่ลดไปจากโรงสีข้าวบางอุดล ให้แก่สมาชิกสหกรณ์สหกรณ์โคกไผ่ไทยป่าไม้งามจำกัด เป็นการเริ่มต้นความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมเพื่อเชื่อมโยงการผลิตกับตลาดและกระดับราคาผลผลิตของสมาชิกสหกรณ์ให้มีความมั่นคง โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโครงการ ส่งเสริมอาชีพและการตลาดภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกรส่งเสริมระบบตลาดที่เป็นธรรมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์อย่างยั่งยืนความร่วมมือในครั้งนี้และถือเป็นต้นแบบสำคัญของการประสานงานระหว่างภาคการผลิตและภาคธุรกิจซึ่งสามารถต่อยอดสู่ระบบเศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคต